สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการลงขายสินค้านะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้สมาชิกนะครับ ใส่ชื่อสินค้านะครับ ที่ต้องการลงขาย นะครับ อันนี้นะครับ ผมจะลงขายเฟอร์บี้นะครับ ผมก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่ผู้ผลิตนะครับ เลือกหมวดนะครับ ให้ตรงตามกับหมวดที่เราลงสินค้านะครับ อย่างนี้จะเป็นหมวดของเล่นนะครับ ให้เลือกประเภทสินค้านะครับ ถ้าเป็นของใหม่นะครับ ไม่ต้องใส่รายละเอียดใดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นมือสองนะครับ ให้ใส่รายละเอียดด้วยนะครับ เช่น นะครับ สภาพนะครับ 80% ครับ หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ให้สมาชิกใส่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ อันนี้สินค้าของผมเป็นของใหม่นะครับ คราวนี้ใส่รายละเอียดสินค้านะครับ ที่ต้องการให้ผู้ซื้อทราบนะครับ เช่นนะครับ จัดจำหน่ายโดยใครนะครับ เบอร์ที่สามารถติดต่อ ท่านได้นะครับ อีเมลนะครับ ที่ใช้ในการติดต่อ นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ อาจจะเขียนตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่ารายละเอียดสินค้านะครับ แล้วก็วิธีการจัดส่งนะครับ ว่าจัดส่งในทางรูปแบบไหนนะครับ คราวนี้ระบุจำนวนสินค้านะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ ราคาที่ต้องการขายนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งมีไหมครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ เลือกรูปภาพนะครับ ที่ต้องการ นะครับ สามารถเลือกได้หลายรูปนะครับ เมื่อสมาชิกใส่รายละเอียดทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่บันทึกข้อมูล นะครับ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องแล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อสมาชิกบันทึกข้อมูลแล้วนะครับ ให้กลับไปดูสินค้านะครับ ในหมวดที่เราลงไว้นะครับ ว่ามีหรือไม่ นะครับ สมาชิกสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ รายละเอียดตรงตามที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับ เท่านี้ถือว่าเป็นการ ลงขายสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ